สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการหารทศนิยมนะคะ โดยการหารยาว ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ไปที่หน้า 84 ค่ะ เปิดแบบฝึกหัดนะคะ ไปที่หน้า 84 แล้วนักเรียนก็จะเจอกับแบบฝึกหัด 2.12 นะคะ โอเค พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับวันนี้นะคะ ครูสอนเรื่องการหารทศนิยมโดยการหารยาวใช่ไหม ทีนี้พอนักเรียนเห็นโจทย์ นักเรียนก็จะงง ว่าทำไมมันไม่มีจุดทศนิยม ไหนครูบอกว่าการหารทศนิยมใช่ไหมคะ ทศนิยมนะคะจะหมายถึงตัวที่อยู่ข้างหน้านะคะ ตัวข้างหน้าจะเป็นทศนิยมนะคะ ทุกข้อ อย่างเช่นข้อนี้ 3 ใช่ไหมคะ3 ตัวเดียวก็แปลว่าข้อนี้จะเป็น 3.0 แบบนี้ ส่วนข้อนี้ 22 ใช่ไหมก็จะเป็น 22.0 โจทย์คือหาร 4 ใช่ไหมคะมันจะมาในรูปแบบแบบนี้นะคะ ทีนี้เวลาหารยาวนะคะ เวลาหารยาวให้นักเรียนนะคะ เอาตัวที่อยู่ข้างหน้าไปไว้ข้างในเครื่องหมายหาร ส่วนตัวที่อยู่ข้างหลังมาไว้ข้างนอกเครื่องหมายหารนะคะ เดี๋ยวครูจะทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูก่อนนะคะ แล้วนักเรียนค่อยทำแบบฝึกหัด ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเขียนวิธีทำลงไปก่อนค่ะ เขียนวิธีทำลงไป โจทย์ข้อที่ 1 คือ 3 หาร 8 ใช่ไหมคะ ทีนี้ให้นักเรียนเอา 3 มาไว้ข้างในเครื่องหมายหารแบบนี้ 8 ไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ ทีนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด 0 ใช่ไหม นักเรียนจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ ทีนี้เวลาขั้นตอนหารนักเรียนก็หารปกติเลยค่ะ หารเหมือน แบบฝึกหัดที่ผ่านมา ถ้ามันหารไม่ลงตัวนะคะ ยังได้คำตอบที่ไม่ลงตัวก็ให้นักเรียนเติม0เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เติม0เข้ามาเรื่อยๆ จนกว่าเราจะหารลงตัวไม่มีเศษถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ โอเค เดี๋ยวมาต่อตรงนี้ 8 หาร 3 ค่ะ 8 เท่าไหร่ได้ 3 มีไหมเอ่ยไม่มีใช่ไหม 8 0 นะคะตรงนี้ใส่ 0 ทีนี้จุดทศนิยมให้นักเรียนใส่หลังจากเริ่มหารตัวแรกแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ ก็ลบกันก็ดึง 3 ลงมา มันเหลือ 3 เนาะ ทีนี้ตรงนี้นักเรียนก็เอา 0 มาใส่นะคะ หารต่อเลยค่ะ 8 เท่าไหร่ได้ 30 มีไหมเอ่ย ไม่มี ใกล้เคียงที่สุดก็คือ 8 3 8 3 เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น 24 ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ลบกัน 30ลบ24เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ6ใช่ไหมคะเหลือ6ทีนี้ทำไงต่อมันยังมีเศษนักเรียนก็เติม0เข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะเติม0เข้ามาอีก เติม0เข้ามาทีนี้8เท่าไหร่ได้60 8เท่าไหร่ได้60คะมีไหมเอ่ยใกล้เคียงที่สุดก็คือ8 7ใช่ไหมคะ8 7ได้56ใช่ไหม แต่8เท่าไหร่ได้60ไม่มีใกล้เคียงที่สุดก็คือ8 7 56 8 7 56ทีนี้ลบกันค่ะลบกัน60ลบ56 60ลบ56เหลือ4ใช่ไหมคะ เหลือ4ทีนี้ยังมีเศษอีกเราก็เติม0เข้ามาอีกค่ะเติม0เข้ามาอีก8เท่าไหร่ได้40 8 5เป็น40ทีนี้ลบกันเหลือ0 40ลบ40เหลือ0ข้อนี้ไม่มีเศษแล้วแปลว่าเราได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะก็คือตัวนี้นะคะคำตอบ เขียนคำตอบลงไปเป็นเลขไทยตอบ 0.375 เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะตัวอย่างข้อที่1เดี๋ยวทำตัวอย่างให้นักเรียนดูอีก1ข้อนะคะคือข้อ3เดี๋ยวทำตัวอย่างข้อที่3ให้นักเรียนดู อีก1ข้อก่อน แป๊บนะคะ ข้อที่3โจทย์คือ26หาร8ใช่ไหมคะ26หาร8ทำเหมือนกับข้อ1เลยค่ะ วิธีทำ เขียนเครื่องหมายหารก่อนเอา26มาไว้ข้างใน อันนี้ก็จะเป็น 26.0 ใช่ไหมคะเอา8ไว้ข้างนอกแบบนี้ ทีนี้นักเรียนจะเริ่มหาจากตัวไหนคะทีนี้ตรงนี้ มันมี2ตัวกับ1ตัว ในข้อนี้นะคะในกรณีแบบข้อนี้นักเรียนสามารถมาเริ่มที่ตัวที่2ได้เลยนะคะ8เท่าไหร่ได้26ไปเลยเนาะไม่ต้องไปหา8 2เนาะเพราะยังไงมันก็ได้0ตรงนี้ ถ้ากรณี2ตัวแบบนี้นะคะให้นักเรียนมาเริ่มที่ตัวที่2เลยค่ะ8เท่าไหร่ได้26คะ มีไหมเอ่ย ไม่มีใช่ไหมใกล้เคียงที่สุดก็คือ8 3เท่าไหร่คะ8 3เป็น24ใช่ไหม8 3เป็น24 ทีนี้ลบกัน6ลบ4เหลือ2ดึง0ลงมา อย่าลืมใส่จุดทศนิยมนะคะอย่าลืมใส่จุดทศนิยม ทีนี้ ข้อต่อมานะคะ8เท่าไหร่ได้20คะ มีไหม ไม่มีใช่ไหมใกล้เคียงที่สุดก็คือ8 2เป็น16 8 2เป็น16ลบการ20ลบ16เหลือ4ใช่ไหมคะเหลือ4เอา0เข้ามาอีก8เท่าไหร่ได้40คะ8 5เป็น40ใช่ไหมคะ8 5เป็น40หารลงตัวแล้วค่ะไม่มีเศษได้0แล้วคำตอบที่ถูกต้องก็คือ 3.25 นักเรียนก็เขียนตอบเป็นเลขไทยลงไปข้างล่างนะคะ ถ้าโจทย์มันมา2ตัวแบบนี้นะคะเวลาหารให้นักเรียนมาเริ่มที่ตัวที่2เลยนะโอเคในวันนี้นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะแค่หน้า84หน้าเดียวนะคะทำแค่หน้า84หน้าเดียวทำข้อ2กับข้อ4นะคะส่วนข้อ1กับข้อ3นักเรียนก็ลอกตามครูเลยเนาะ วันนี้ทำส่งแค่หน้าเดียวนะคะหน้า84ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูเหมือนเดิมและอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้แล้วเจอกันในชั่วโมงถัดไป บ๊ายบายค่ะ